หนุ่มวายหน้าใหม่ฉายารอยยิ้มจระเข้หนุ่มวายหุ่นฟิต ปอนด์พลวิชญ์ เกตุประภากร ไปรู้จักปอนด์กันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ พลวิทย์ เกตุประภากร ชื่อเล่นปอนด์ เกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2542 เป็นน้องชายของฟรัง นรีกุล เกตุประภากรครับ ประวัติด้านการศึกษา เริ่มต้นศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญครับ และลาออกไปเรียนต่อที่สิงคโปร์ตั้งแต่อายุ 10 ขวบครับ และใช้เวลาถึง 7 ปี หลังจากนั้นกลับมาต่อระดับปริญญาตรีครับ จากคณะวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสารภาคอินเตอร์ครับ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นถึงต่อปริญญาโทครับ คณะพาณิชยกรรมศาสตร์และการบัญชี สาขาบริหารธุรกิจที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันครับ ปอนสามารถพูดได้ถึง 3 ภาษานะครับ ได้แก่ภาษาไทย อังกฤษ และก็จีน นิสัยส่วนตัวนั้นเป็นคนเงียบๆขรึมๆครับ เมื่อมีเวลาปอนมักจะใช้เวลาไปกับการเล่นบาสเกตบอล หรือท่องเที่ยวในสถานที่ใหม่ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าเขาเป็นคนที่เก่งด้านกีฬานะครับ อาทิบาสเกตบอลนะครับ เขาเคยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียนอีกด้วย จนได้ไปแข่งระดับประเทศ โดยในตอนนั้นนะครับ โรงเรียนของเขาได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยนะครับ ผลงานในวงการบันเทิง ด้านชีวิตในวงการบันเทิงของหนุ่มปอนด์ พลวิชญ์นะครับ เริ่มจากที่ผู้ใหญ่ในวงการ ได้มีโอกาสเห็นภาพของเขาจากพี่สาวหรือฟรัง นรีกุลนะครับ จากนั้นก็ได้มีโอกาสติดต่อไปหา โดยปอนนะครับได้ผ่านงานถ่ายแบบและถ่ายโฆษณามาบ้างแล้วนะครับ และยังเป็นนักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอกด้วยนะครับ ผลงานด้านโทรทัศน์และก็ซีรีส์นะครับ ในปี 2018 ครับบางกอกรักสตอรี่ตอนไม่เดียงสา
ฉันจะทำให้เธอลืมเขาเอง
ถ้า อีฟอยากให้ผมลืมหลินจริงๆอ่ะ ผมขอลองวิธีผมได้ไหม
นันนี่ <laughs> อย่าทำอะไรอีฟเลยนันนี่นันนี่อีฟไม่ใช่สาวบาร์นันนี่ อีฟโกหกอ่ะ
ผมไม่แคร์ว่าอีฟจะเป็นสาวบาร์หรือไม่ ผมจะทำในสิ่งที่ผมอยากทำ กับอีฟ เดี๋ยวนี้
ในปี 2019 ครับ ลูกเหล็กเด็กชอบยก
ก็อยากเห็นหน้าเธอ
แล้วแข่งเป็นไงบ้าง
ชนะสิ เวลานึกถึงหน้าเธอนะ เราก็รู้สึกเหมือนมีพลังเพิ่มมา 50% น่ะ นุ่นจอมพลัง เราชอบเธอนะ ชอบมากกว่าความเป็นเพื่อน แล้วก็ชอบมานานแล้วด้วย
และในปีเดียวกันครับ เริ่มเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นในซีรีส์เรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉินครับ
เฮ้ย ทุกคนปลอดภัย แถมสองคนเนี้ย ก็ดีกันได้สักทีเนาะ พี่ดีขึ้นแล้วแหละ แต่ไม่ใช่เพราะแอมโมเนียนะ เพราะรอยยิ้มจระเข้ของวานต่างหาก เสียงหัวใจ เต้นแรงมากเลยอะ หรือว่า เป็นเพราะวาน ใจเต้นกันแน่นะ ถ้าวานชอบพี่อะ ยิ้มจระเข้พี่อีกทีหนึ่ง
และในปีนี้นะครับกับบทซีรีส์วายเต็มตัวนะครับกับนักแสดงนำในเรื่องเส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเราครับ
แล้วอยู่เฉยๆนี่ถือว่าเลือกแล้วเหรอครับ เอาล่ะ แต่คืนนี้ผมเลือกอยู่ที่นี่นะ อยากคุยกับอินต่อ สนุกดี แล้วระหว่างอยู่เมืองนอกไอไม่มีใครเลยเหรอครับ
แวงล่ะ มีแฟนหรือยัง
ผมว่าเรามีอะไรคล้ายกันหลายอย่างนะครับอาอินชอบอยู่ใน safe zone
คงงั้นมั้ง
คืนนี้ผมนอนด้วยคนนะครับ ผมไม่กรนหรอก
และปอนด์ พลวิชญ์นะครับได้มีโอกาสโชว์เสียงหวานๆผ่านซิงเกิลเส้นแบ่งเราเพลงประกอบซีรีส์เส้นลองจิจูดที่180องศาลากผ่านเราด้วยครับ
ฉันเขียนเส้นของกลางวัน ให้เรามีเพียงตะวันเธอจะมาด้วยไหม เมื่อฉันลากเส้นแบ่งวัน ให้เส้นนั้นโอบล้อมเราโอบกอดเธอและฉันโอบกอดเธอและฉันตลอดไป ทำยังไง
หากต้องการติดตามผลงานหรือข่าวความเคลื่อนไหวของหนุ่มปอนนะครับสามารถติดตามได้ที่ IG @ ครับ ปอนด์ พลวิชญ์ ยังไงแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับไว้ในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ